วันนี้พามาอยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ครับ มาลองรถยนต์ JAECOO เจ็ด SHS ครับ หลายคนสงสัยว่ารุ่น เจ็ดเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ตัวที่ต่อท้าย SHS เนี่ยคืออะไรนะครับ มันคือระบบที่เรียกว่า Super Hybrid System ครับ โดยเจ้าระบบนี้จะมีส่วนหลักๆ สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ หนึ่ง คือเรื่องของเครื่องยนต์ครับ สอง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นไฮบริดครับ อย่างที่ สาม ก็คือแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูงนะครับ ทั้ง สาม ส่วนนี้รวมกันทำให้รถยนต์คันนี้มีความน่าสนใจ ทั้งในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ในเรื่องของระบบการใช้งานต่างๆ ซึ่งทาง JAECOO เองก็หวังไว้ว่านะครับระบบนี้จะทำให้หลายคนเนี่ยใช้งานรถคันนี้ได้อย่างอเนกประสงค์ได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น วันนี้มาลองขับดูครับว่าในแต่ละ station จะมีอะไรกันบ้างไปติดตามรับชมกันครับ ลองดูนะครับ station เริ่มจากการ ทำความชินกับตัวรถก่อนนะครับ ก็ซ้ายขวาลองดูเรื่องของการทรงตัวนะครับ ถนนเปียกเป็นยังไงนะฮะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้แหละครับที่จะได้ลองว่าเจ้า JAECOO เจ็ด SHS ตัวนี้เขาบอกว่าเวลาการทำงานที่เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์เนี่ยมักจะต้องรู้สึกเวลาเครื่องยนต์ติดขึ้นมาทำงานนะครับเข้ามาทำงานร่วมกันแต่เขาบอกว่านี้เป็น super electric ที่เป็นไฮบริดตัวนี้มันจะทำงานได้ค่อนข้าง smooth เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวผมกดคันเร่งไปนะฮะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่ารู้ได้จากตัวจอที่ขึ้นบอกครับว่าเครื่องยนต์มันทำงานแล้วนะครับ แล้วถ้า ใครคิดว่าจับความรู้สึกได้นะผมแนะนำว่าปิดจอตัวนี้ครับ ไม่ต้องให้จอตัวนี้โชว์แล้วคุณลองตอบตัวเองก่อนว่าอันนี้เครื่องยนต์ทำงานหรือไม่ทำงาน นะเพราะว่าค่อนข้างเนียนมากนะครับ แล้วพอถอนเท้าออกจากคันเร่งปุ๊บนะเครื่องยนต์ก็หยุดทำงาน ก็กลายว่าตอนนี้ขับด้วย ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับแบตเตอรี่ส่งไฟออกมาให้มอเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อนรถไป อีกอันนึงก็คือเห็นรถคันใหญ่ๆแบบนี้แต่ว่าเรื่องของการทรงตัวนะครับ ถือว่าทำได้ดีทีเดียว ผมชอบอีกอย่างคือโหมดการปรับการขับขี่เนี่ยยังเป็นเหมือนแบบรถปกติซึ่งไม่ต้องไปวุ่นวายกับหน้าจอครับ โอเคส่วนใหญ่เนี่ยต้องปรับอยู่ในหน้าจอแต่ว่า โหมดหลักๆนะครับสิ่งที่คุณต้องใช้หลักๆเนี่ยจะมีปุ่มปรับใช้งานตรงนี้ให้อยู่ นะครับ แล้วก็ในแง่ของคนที่อยากจะ เอาไฟไปใช้นะครับในกิจกรรมอื่นๆไปแคมปิ้งนะครับหรืออยากใช้ไฟจากรถเนี่ย สามารถที่จะเลือกให้เครื่องยนต์เนี่ยปั่นไฟนะครับ ให้ไปเก็บอยู่ในแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับปกติแล้วเนี่ยเรามักจะต้องรอให้แบตมันต่ำเครื่องยนต์มันถึงจะเริ่มทำงานแล้วก็เอากำลังส่วนหนึ่งมาขับเคลื่อนรถกำลังส่วนหนึ่งไปปั่นไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่ แล้วก็มีความกังวลกันว่าเฮ้ยแบตเตอรี่เหลือน้อยมันจะพอใช้ไหมเนื่องจากฟังก์ชันของเจ้ารถคันนี้เนี่ยมีฟังก์ชันของการใช้แบบ วี ทู แอล นะครับดึงกระแสไฟออกไปใช้เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการให้ไฟในแบตเตอรี่มันเหลือเยอะๆเพื่อจะใช้งานแล้วก็สามารถเลือกโหมดใช้งานแบบนี้ได้ด้วยนะครับอย่างที่บอกไว้เรื่อยๆว่ารถสมัยนี้ฟังก์ชันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นศึกษาใช้งานให้ครบนะครับบางคนซื้อไปเนี่ยบอกว่าซื้อไปร้อยหนึ่งเนี่ยใช้ไม่ถึงครึ่งเสียดายนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมนะที่มีโอกาสมาสนามปทุมธานีสปีดเวย์แล้ว ได้ขับในทางที่ไม่ได้เป็นพื้นผิวนะครับใน track เพราะว่าเขาอยากให้รู้สึกถึง เรื่องของ feeling ความรู้สึกนะครับเวลาเราขับเป็นถนนเป็นดินเป็นลูกรังสมบุกสมบันอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผม อีกอันหนึ่งก็คือ ในเรื่องของ ตำแหน่งของคนขับครับผมว่าเป็นรถที่ ทัศนวิสัยดีบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย เอส ยู วี เป็นแบบนี้อยู่แล้วผมว่าไม่นะคือด้วยด้วยทรงของการออกแบบด้วยนะครับกระจกบานใหญ่ๆหน้าต่างคนขับกระจกมองข้างเห็นชัด แม้ว่าเวลาเรากดคันเร่งเนี่ยเสียงลมข้างนอกก็ไม่ค่อยได้เข้ามากวนสักเท่าไหร่นะครับถือว่าทำได้ดีทีเดียว ลองขับไปพอหอมปากหอมคอนะครับคงจะต้องมีโอกาสหน้าไว้ลองขับกันแบบจริงๆจังๆซะหน่อยแต่ว่าอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้น สื่อสารในคราวนี้นะครับที่ทาง JAECOO ต้องการบอกก็คือตัว JAECOO เจ็ด เนี่ยมีระบบ Super Hybrid System นะครับซึ่งการทำงานของเขาไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้วยระบบไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะครับหรือว่าการที่มีมอเตอร์สองตัวนะครับมอเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยสำหรับขับเคลื่อนมอเตอร์อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่กำเนิดไฟฟ้านะครับก็จะเห็นว่าระบบการทำงานเนี่ยมีความ แตกต่างนะครับจากที่หลายๆคนอาจจะเคยคุ้นชินอยู่เพราะนั้นก็ต้องดูว่าระบบการทำงานของเขาเป็นยังไงวิ่งด้วยความเร็วไปถึงประมาณหนึ่งนะครับใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวพอถึงจังหวะที่เราต้องกดคันเร่งเครื่องยนต์จะเข้ามาทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับหรือว่าพอถึงเวลาที่ ตัวของระดับไฟฟ้าในแบตเตอรี่มันน้อยลงนะครับ เครื่องยนต์ทำงานเต็มที่ ส่วนหนึ่งขับเคลื่อนรถไปด้วย ส่วนหนึ่งก็คือเข้าไปปั่นไฟเก็บเอาไว้ในแบตเตอรี่เพื่อใช้งานต่อไปด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้น รวมไปถึงเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ใส่เข้ามาด้วยครับ แต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์คือผู้บริโภคครับ ผู้บริโภคอย่างเรานี่แหละ มี option มีตัวเลือกที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยวันนี้ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าราคาเป็นยังไง แล้วลองขับดูอีกสักทีหนึ่งแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ครับ